สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง BOAT FF YTK นะครับ วันนี้เราก็จะมา นิดนึงกับพี่ เอ จี แอล เอ ที นะครับ ก็นี่นะครับ คนนี้เลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับเขาก็ จะมาแต่งชุดก๊อตจิเล่นกับผมนะนี่นะครับ ทุกคนชุดก๊อตจิเหมือนกันเลยนะครับ นะครับ ทุกคนนี่นะครับ พี่พูดหน่อยดิพี่พูดหน่อยพูดหน่อยฝากช่องหน่อย
อายอาย
ฝากช่องหน่อยพี่ฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
เอ ที แอล ครับ
โอเค เอ จี แอล เอ ที ใช่ไหมพี่ เดี๋ยวผมบอก เดี๋ยวผมแปะลิงก์ช่องไว้ใต้คลิปนะพี่โอเคไหม พี่อย่างเงียบไปดิ เดี๋ยวไปหาพี่เขาก่อนนะไม่ได้ยินไหมนะ เหมือนว่าเขาจะไม่ได้ยินนะครับทุกคน ยัง
ยินได้ยิน
โอเคโอเคพี่สร้างงั้นเดี๋ยวผมไปสร้างห้องเลยนะพี่
โอเคครับสร้างเลย
โอเคครับครับอ่อนให้ผมด้วยก็ได้เด้อ พี่เก่งเกิน
อืม
ตัวตึง ก็นะครับทุกคนผมก็ต้องขอซื้อไอ้บัตรสร้างห้อง ไป ก็หนึ่งหนึ่งกับอาจารย์เรานะครับ เอ จี แอล เอ ที นะครับ รหัสก็ เหมือนเดิมนะต่อต่อกับเก้านะครับ ไม่โอเค นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า เรียบร้อยแล้วยังนะครับทุกคน ก็นี่นะครับกดเข้าไปเลยนะครับก็เชิญอาจารย์เรามานะครับ อ่อน ให้หน่อย พี่ชายนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยอ่อนให้ผมเลยนะทุกคนแบบเขาเก่งก็คือแบบเขาเล่นตามสไตล์เขาเลยนะทุกคนเขาเก่งมากนะครับอืม ต้องถามนะพี่ กดเลยไหมครับ มานะทุกคนเราก็กดเลยครับจ๊อกจ๊อกจ๊อกแล้วก็เริ่มเลยนะครับทุกคน หนึ่งหนึ่งกับอาจารย์ เอ จี แอล นะครับ มานะครับทุกคนก็เล่นกันเลยนะครับก็ไต้ก็เล่น Desert Eagle เหมือนเดิมนะครับ คุณ เบาๆก่อน มานะครับเราก็จะมาเล่นกันเลยนะโอ้ด้านนี้ไปครับ คนแบบนี้ครับอาจารย์เราครับดันมาอย่างเดียวครับบอกเลยนะว่าเขายิงผม ผมก็ยิงคนอัด นี่คือพวกนะ เกมนี้ก็ดีเกินนะ ผมก็จะ ยิงระยะใกล้อย่างเดียวเลยนะทุกคนผมก็ผมไม่ถนัดระยะใกล้นะแต่ว่า ก็ ที่มาตลอดเลยนะทุกคนเวลานี้นะครับ โอ้ ทำไมนะ โอ้ยเนาะ กลัวพี่เขาแล้วทุกคน ผมมาพี่เขา พี่เขาอยู่ตรงนั้นทุกคน พี่เขาอ่อนหรือยังไง ครับจังหวะนี้ครับ โอ้ อ๋อนะครับก็แพ้นะครับก็ไม่เป็นไรนะอ่าอ่าอ่า เขาก็เล่นเก่งนะทุกคนคนนี้นะครับบอกเลยว่า เรื่องฝีมือการเล่นฟีฟายต้องยกให้คนนี้นะทุกคนเขาเล่นเก่งมากนะครับ ก็ไปดูคลิปได้นะครับในช่อง เอ จี แอล เอ จี แอล นะครับ เขียนว่า เอ จี แอล นะครับ มันก็จะเจอเลยนะ นะครับก็ก็จีนะครับก็จีก็จีก็จีนะครับชุดที่ผมรอโคตรโคตรของโคตรของโคตรที่จะนานนะครับทุกคน ก็ รอประมาณอนาคตทุกคนตอนนี้กำลังทำชุดเลยนะจีก็มามาขายง่ายๆนะครับ ก็ปักเกม ไม่ต้องดราม่านะ ไม่ต้อง ก็ได้ ยาวๆอ่ะ เดียวนะเป็นไร ก็ว่าได้นะทุกคนเขา มาตัวคนเวลามันเริ่มตื่นเต้นมากๆผมอืมแต่ผมไม่รู้ว่าพี่ผมว่าจะ ไม่รู้ว่าเครียดหรือว่าเครียด อ่าโดนหัวพี่ครับจังหวะนี้ครับ เดียวนะครับ โอ้โหไม่เป็นไรครับดันมาแล้วทุกคน ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษครับขอโทษครับผมไม่เห็นทีครับขอโทษ ตามเมื่อตะกี้นะครับก็ต้องขอโทษพี่เขาไปนะเพราะว่าผมดูไม่เห็นจริงๆนะครับ ถ้าพี่เขาดูนะครับก็ต้องขอโทษอย่างแรงเลยนะครับ ดูตรงอะเอาจริงแน่นอนเลยทุกคน โอ้ผมจะไหวเนี่ยนะครับ ไม่น่าไหวนะครับดูตรงนี้ ผมไม่รู้นะว่าพี่เขาน่าจะตั้งมั่วไปก่อนนะครับไอ้วะ น่าจะทำนี้เป๊ะ First blood. ดึงเลยนะ ฟุกครับฟุกครับอาจารย์ ผมฟุกนะครับอาจารย์ มานะทุกคนเดี๋ยวพอเล่นจบตอนนี้นะก็มา ถามพี่เขานะครับว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็บอกเลยบอกตรงๆมาเลยนะครับ ว่าเราฟุกนะครับไม่ใช่ฝีมือนะเราฟุกจริงๆนะครับตอนนั้น ก็คือแบบลูกซองมันฟาดไปโดนหัวเลยเองเลยนะครับ เออ มันไม่ได้มีสี่คนนี่หว่าคนนั้นก็ทำได้ ไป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 เลย แล้วเราจะเอาจริง ส่วนนี้ใกล้เฉพาะโลสองนะทุกคน First blood. อ่านะครับ ก็พี่เขาเล่นเก่งมากนะทุกคนเขาอาจจะอ่อนให้เราก็ได้นะครับ ถ้าเขาอ่อนก็คืออาจจะตกตาง่ายก็ได้นะทุกคนเพราะว่าแบบเขาเป็นราชาซองยาวอะทุกคนนะ ระยะใกล้แบบเขาเก่งมากนะครับระยะไกลก็คือบางทีที่เขาอาจจะเล็งนะ แต่ระยะใกล้นี่แบบผมยอมให้พี่เขาเลยนะ แต่ผมก็เล่นไม่เก่งเท่าไหร่หรอกพึ่งพึ่งความฟุกอะเออพึ่งความฟุกเท่านั้นนะครับ ไหนพี่เขาไปไหน มาพี่เขาไม่เจอทุกคนเขาอยู่ไหนอะ ไปไหนเจอละ เข้าหัวจังหวะนี้ครับ ถ้าใครบอกผมเล่นเก่งขึ้นนะครับก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะ ลองลองเข้ามาดูเนี่ย นะครับว่าผมเก่งขึ้นไหม
First blood.
โอ้ยิงหัวยับเลย นะครับทุกคน เขาอาจจะอ่อนให้เราก็ได้นะเพราะว่า พี เอ จี แอล เนี่ยเขาอ่อนเก่งมากนะครับทุกคน แบบเขาชอบอ่อนนะทุกคนแล้วเขาแบบ ชอบเมาจริงเวลาแบบพอผมได้หกนะทุกคนบางทีก็อาจจะได้เจ็ดหนึ่งได้เพราะผมอัดตัวพี่เขาครับ ก็นะครับ อ่าตาที่สองนะผมรู้สึกว่าผมผิดนะครับว่าผมเกลียนเขานะ ผมไม่เห็นพี่เขาจริงๆนะทุกคนก็ ก็ต้องขอโทษพี่เขาด้วยนะ ไม่โดนแล้ว โอ้ย ทุกคนผมไม่เห็นครับ โอ้พี่เขาแบบยิงหัวโคตรเวอร์เลยนะเอาดีๆนะครับ อ่านี่นะครับพี่เขาเอาจริงนะทุกคนแบบนี้ แบบนี้ก็คือเอาจริงนะถ้าเอาชนะพี่เขาได้ก็คือผมเนี่ยจะอัดตัวพี่เขาเท่านั้นนะ ถ้าพี่เขาเอาจริงก็คือแบบไม่มีใครเอาลงเลยนะ จริงๆนะทุกคนมันจะแบบไม่มีใครเอาลงเลย นะครับทุกคนมาก็เล่นต่อนะครับ ทีนี้นะครับก็ได้สี่สองนะ แก้ตัวกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะแพ้รอบสอง
First blood.
หัวแตก หัวแตกนะครับ
เกมแล้วเหรอจะได้หรือเปล่า
ใช่ ยังเหลือสองที่จะชนะแล้ว ก็นะครับไม่ได้พึ่งฝีมือนะพึ่งพึ่งความฟุกนะครับ
ไม่เห็นไหมเธอไม่ได้ได้ยิน
อ่า โหมองไม่เห็นหมัดเลยแต่ว่าต่อยมันได้ยินเสียง ตายยิงหมวกหลุดเลย
บดบดปิดหมดเลย
ปิดหมดเลยเดี๋ยวเขายิงได้
เขาทำไง
เขายิงหมวกหลุดเลยเมื่อกี้ ต้องดูเช็คก่อนไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวออกไปโดนยิงเป้งหัวแตกตาย
อันนี้เล่นกี่คนนี่
คนนี้ยิงเขายิงคนด้วยคนนี้เขาเล่นเก่งด้วยดิ เล่นแบบอ่านั้นพี่ปะ อ่าเอาดีเข้าหัวอาจารย์
นี่นี่คืออาจารย์ที่กับอาจารย์วุฒิเหรอ
อาจารย์โบ๊ทอาจารย์โบ๊ท เนี่ยปรับปุ้มใช่ใช่
หนึ่งหนึ่งเหรอ
แก้ตัวใหม่ดีเพื่อนหรือว่าจะแพ้ โอ้เอาตัวเอาตัวพี่เขาเอาตัวพี่เขาโอ้ย
เฮ้ย
ตั้งไงวอไม่ทัน พี่เขาน่าจะเอาจริงแหละเปล่า ซื้อเกาะซื้อหมวกอะไรพร้อมเลย โดนยิงหมวกหลุด เป้ง
มันออกจากห้องใช่ไหมนี่
ต้องแก้ตัวใหม่เลยไม่งั้นแพ้เปล่า เขาแต่ว่าคนนี้เขาเล่นเก่งจริงนะปะนะ เขาพาชนะทุกตาเลย เขาอยู่ไหนอะไม่เห็น ไม่น่าพูดเลยไม่เห็นบอกไม่เห็นปุ๊บโผล่มาปั๊บ ขอนัดเดียวหัวแตกเป้ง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  ไม่โดนเลย หัวแตก หกหกสามแล้วรอบสุดท้ายแล้วจะชนะแล้ว ตาแรกตาที่สองนี่ตาแรกอัดตัวพี่เขาตาที่สองเกียนพี่เขา โอ้ damage สองพันอย่างเยอะ เฮ้ยจะชนะพี่เขาหรือเปล่าเนี่ยถ้าชนะดีใจตายเลยนะ อ๋อดูทรงนั้นน่าจะเอาจริงอะไรแพ้แน่นอนเลย จังหวะนี้ ยิงขู่ด้วยนะอาจารย์ เดี๋ยวตาอาจารย์รอให้ผมไปถึงก่อนตาแล้วค่อยยิง อ่ะมาเอานู้นไปตรงนู้นเดี๋ยวตายหลัง
First blood.
ชนะ โอ้ชนะพี่เขาเฉย เย่นะครับทุกคนก็ชนะพี่เขาแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะไปถามความรู้สึกพี่เขาดูนะครับ ว่า เขาจะรู้สึกยังไงนะครับ โอ้เจ็ดตัวเน้นๆ damage ศูนย์เก้า ยิงหัวยิงหัวยิงหัวขึ้นแบบรัวๆเลยนะทุกคน แล้วก็ไปถามความรู้สึกพี่เขานะ มามาถามกันเลย รู้สึกยังไงบ้างพี่ เป็นไงเป็นไง ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย ได้ยินไหมครับเนี่ย พี่พูดได้เลยผมปิดคลิปแล้วพี่ พูดได้เลย รู้สึกยังไงพี่ ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหลพี่ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยิน
พี่รู้สึกยังไงบ้างพี่ ผมปิดคลิปแล้ว พี่รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โห ทำไมยิงขวาคม กว่าแต่ก่อนอ่ะ
ก็ปรับปรุงยิงตามพี่ไง ฟุกทางนั้นนะพี่
ฮะ
ตอนตอนที่พี่วิ่งมาแล้วก็สวนทางกับผมอะโอ้โหช็อตนั้นโคตรฟุกพี่
แล้วก็ทำไมแบบ ผมยังไม่เห็นปุ๊บเอาเตกแล้วยังไม่เห็นเอาเตกแล้วโอ้โห
ไม่รู้ดิพี่ตื่นเต้นอะ ชนะในที่สุดก็เอาชนเอาเอาราชาลงได้ เย้
เอาอีกตาปะล่ะ
อะอะไรนะ
อีกตาเปล่าเดี๋ยวผมสร้างเอง
โฮ้แล้วมันก็เล่นวิ่งออกนอกวงพอดีดิปิดตาเล่นอะ
เอาเปล่า
ไม่เอาไม่เอาวิ่งออกนอกวงพอดีดิพี่
อะ
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนพี่วิ่งออกนอกวงอย่างเดียว
เดี๋ยวผมสร้างอีกตาเปล่า
ได้ได้เอาเอา โอ้พี่เออเดี๋ยวผมก็แพ้พี่กะ พี่ว่า
ตาอีกตา
พี่ว่าถ้าพี่สร้างอีกตา ผมแพ้หรือว่าผมชนะเนี่ย
ไม่รู้น้องอาจจะชนะก็ได้เมื่อกี้ผมไม่เห็นนะมันตัวมันกลมกลืนกับหญ้ามากเลยโอ้โห
จริงเหรอ
เออโคตรกลมกลืนกับหญ้าเลยผมไม่เห็นเลย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวถ้างั้นผมออกกลุ่มก่อนนะพี่
เอาตัวอื่นได้ป่าวะผมไม่เห็นตัวเนี้ย
อ๋อทำไมพี่ไม่เห็นอ่ะ
ไม่รู้ดิมันแบบ เอาตัวสีอื่นอ่ะที่ไม่ใช่สีเนี้ย
ผมมีแค่สีเดียว
เอาเหรอ
ใช่ใช่ คอลเลกชันใหม่ กลมกลืนกับหญ้าเฉย
มีตัวนี้ปะ
ผมไม่มีพี่ตัวนั้นมันเลไปแล้วแหละ
อ๋อ
แต่ว่าผมมีชุดนินจาแล้วก็ชุด Roblox อะพี่
อืม เดี๋ยวเอา ตัวเขียวอีกครั้งหนึ่งก็ได้
โอเคพี่
เดี๋ยวผมสร้าง
โอเคครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง boatffytk ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ